เรายืดเวลาอย่างนี้ไม่จบก็ได้นะไม่เป็นไรไม่จบก็ได้
พี่เฉินรอได้ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมเราซิ่งอ่ะพี่บอกแล้วเราซิ่ง
ซิ่งรถครับ
มาแล้วครับ
ไม่ไม่จบแล้วไม่จบก็ได้ไม่จบก็ได้งั้นไม่จบก็ได้ถ้าเราซิ่งอ่ะก็ไปตามนั้นก็ไม่เป็นไรก็งั้นก็ผมยังไม่จบก็ได้สภาเขาซิ่งอ่ะพูดเขาซิ่งอ่ะ
กูไม่มีซีนขายเพื่อนแต่กูได้รักแชท Over มาได้ไง
ไปนั่งเหมือหนึ่งเหมือหนึ่ง
ไม่โคตรเท่เลยว่ะ เท่แต่เพลงไอ้สัตว์เลย
ไอ้โจ๊กใจเย็น
โจ๊กพูดงี้มือก็เสียใจแย่
เฮ้ยไหนพี่มืดเลยพี่บิลลี่จี้พี่มืดดิพี่บิลลี่จี้พี่มืดดิ
บอกแล้วรักน้องไม่ผิดรักเพื่อนพี่ๆให้เท่ากันด้วย
จี้พี่มืดหน่อยจี้พี่มืดหน่อย
สายเหรอ
บอส
มืด ไอ้มืดทำงี้ได้ไงวะ
ไม่ใช่ครับ
วันที่มึงไม่มีวันที่มึงไม่มีใครมึงมีพวกกู แค่นั้น
ยังไม่มาเลยยังไม่มาเลย
ให้เขาพูดคุยกันไป
พี่เฉินยังไม่มาเลยครับ ให้เขารอผมบ้าง
เมื่อเดี๋ยวไปเทรดรถนะ1.5 ล้านราคาขาย
ไม่ใช่บูลลี่
เทรดมึงไง เอาดีที่กูไปตัง1.5 ล้านทยอยคืนวันละแสน
วันละแสน
มึงเทียบซ่อมไฟไหมเหรอ
เขาไม่ให้ผมซ่อมแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เขาให้ new player ซ่อมแล้วพี่
ใครไม่ให้มึงซ่อมวะ
เขาให้แต่ new player พี่
เกือบ300 อันน่ะตอนเนี้ย
ถึงจะเตะหมอแถวนี้ออกจากตีก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่เหรอมันต้มไม่ได้เหรอเนี่ย
ม้าเจ็บไหม
ต้องมี new player เหรอ
ใช่
มีหมอแถวนี้เหรอ
ใช่ครับ7 วัน
ถ้าแค่ไม่มี new player ในเมืองทำไง
โอ้
ซ่อมไม่ได้
ก็เป็นเมื่อคืน แทงนุกแทงภูเมื่อคืนตี 5
หายไหมหายไหม
ไฟดับเกือบ40 นาทีอ่ะ
ไม่หายค่ะม้าหนูเจ็บค่ะ
ทำไม
เจ็บเจ็บ
โอ้โหยืนไฟฉายกันผ่านหมด
มองเหลี่ยมไม่เห็นเลยดิ
นะ
ไม่ตอนนั้นกูไม่มีไฟฉายด้วย
หายยัง
หายแล้ว
อยู่แค่กูไอ้แซมมันลืม ก็ยืนคุยกันเด็ดแทงนี่เลยล่ะ
นี่มาก้มยังครับ Over หรือว่ามีไหมรถอ้วน
เข้ามาคุยข้างในไหมครับ
ได้ครับไป
มาดีกว่าไม่มีคนนอกด้วยคุยข้างในดีกว่า ฝากเอาไอ้เฉินเข้าด้วยเนี่ยได้ไหมครับ
หมักก็ให้เรียบร้อย
โทษทีค่ะพอดีถ่ายรูปไอ้นี่กันอยู่ พีแพงกวิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหมอเยอะ
นี่อีกแล้วเหรอไอ้แจ็ค
ฝั่งยืนฝั่งนู้นก็ได้ คนจะได้
อีกแล้วเหรอวะ
มาใจร้ายนะ
ใจร้าย กูยังถ่ายรูปยังไม่เสร็จเลยมึง
อีเจ๊อีเจ๊ผิดฝั่งอีเจ๊
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
แจ็คก็พูดกับเมียเก่าดีๆก็พูดกับเมียเก่าดีๆแจ็ค
หุบปาก
เจ๊มาตรงนี้เจ๊มาตรงนี้ลงเก้าอี้
พี่เป้หุบปากดิเออ
โอเคนะ
ใส่เก่าไว้แจ็คพี่เข้าใจเนาะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยโทนี่
ดูพี่มืด
เก้าอี้แพงไม่ได้
เสียมืดเสียมืด
เหยียบซะจม
โอ้ยเจ๊
รวยนะมึง
โอ้โหอ่ะ
กินมาก
ให้มันคนนึงก็ได้อะ
กล่องดงกล่องดำผมก็ซื้อ
เหยียบเลยเหยียบเลยเอากลับบ้านไปด้วยเอากลับบ้านไปด้วย
โอ้พี่มืด
พอพูดของไงจะลองเอาเลยนะบอสว่ะ
ฮะเอาจริงดิ
ดูบอสดิดูบอส
ดิมีราศีด้วย
ไปบีไปบอก
เนี่ยบอสมืด Over โว้ย
หลงเข้ามาได้น่ะ
นี่ทำแบบนี้คือบ่งบอกเลยนะว่าเป็นกลางไม่เข้าข้างใครนะโทนี่ดูดิ อันนี้คือบ่งบอกเลย
ไม่เอาพวกเราแล้วถ้าที่น้องไม่เอาแล้วมึงแล้วมึงไม่รู้
เออ ขอนั่งเป็นกลางดีกว่า
ไม่มันไม่กลางนะมึงดูดิมันนั่งเฉียงไปฝั่งนู้น
เออนั่งไปฝั่งนู้นด้วยชัวร์
สีเลือดออกมาจะเป็นสีแดงหรือเป็นสี Over วะเฮ้ยที่ของคนอื่นเขามืด
ไม่พี่เบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาคะคือ
กูก็ดูแล้วมันให้ใจ Over มากกว่า
กูชอบตรงที่ขับรถหาเจอหาเขาเจอแต่บอกว่าหลุด
7 รอบเหรอ
ไปแล้วอ่ะเออ
แกล้งเหรอ
เจอบอกแล้วว่าหลุด
หลุดจริงครับ
นี่ ยืนยันยืนยัน
เออจอไม่ได้ขับอ่ะมือเป็นคนขับ
ยืนยันความชัวร์
เมื่อมาขอขับ
โอ้ชัดเลย
มีแผล ผมสลับกันขับรอบแรกไอจอนทำหลุด
นางงูพีช
ผมเอง
ขอโชว์ นางงูพี
ลงน้ำเลย
เออแต่มันมาเหินลงน้ำนะ
ไม่แล้วฝั่งนู้นเขารอนวลใช่ไหมครับ
เขาบอกมาครบแล้วครับ มีแค่นี้
เขามีแค่นี้คุยได้เลยพี่เฉิน
เริ่มเลยครับผม
โอเคผมจะท้าวอจบครับ
shouting ด้วยครับ shouting ด้วยครับ
ได้ครับพร้อมยังอ่ะ
ที่ไหนครับ
พร้อมยังหรือว่ายังไม่พร้อม บอกได้เลยครับพร้อมหรือไม่พร้อมบอกได้หมดเลย
วันนี้
อยากให้มันจบอ่ะ
แล้วต้องวันไหนครับบอกได้เลย
ค่ะสะดวกวันไหนคะที่แบบพร้อมอะค่ะ
แต่ถ้าเราขอวันไกลผมไม่รอเบรกนะ
แล้วถ้าขอจบเลยได้ไหมคะ
ขอจบเลยคือจ่ายเลยเหรอครับ
จ่ายจบเลยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยได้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  ผมเรียก แม็กสุดเลยแล้วกัน300,000ครับ300,000วอตคอย50
พี่เฉินผมมีเสนออย่างหนึ่ง พี่เฉินมานี่ก่อนนี่มานี่ก่อนนี่พี่เฉินมานี่ก่อนผมมีเสนออย่างหนึ่ง
เอาว่าไง
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออยืนก็คุยเลย
<laughs>
ไงวะ
ค่ะ เออ สะดวกเป็น ช่วงอะไรยังไง ในการให้เงินนะคะ หูฉันดับไหมอะ
ไม่ได้ดับค่ะ
อ๋อโอเคเงียบจัง
นี่คือขอจบเลยไม่วอถ้าขอจบเลยไม่วอผมขอเรียกเกิน300,000ได้ป่าวะเพราะว่ามันก็จบเลยผมก็เหงาอ่ะมันก็จบเลยผมรอตั้งนาน
แต่ว่ากฎสภามันเขียนว่า300,000ไม่ใช่เหรอ
โอเคได้ครับถ้างั้นอยากจบเลยก็เอา300,000ก็ได้ครับ
แล้วถ้าจบแล้วนี่คือจบเลยถูกไหม
จบเลยครับมันมีจบแบบครึ่งๆด้วยเหรอครับ
ไม่ค่ะก็เห็นในกฎมันเขียนว่ามีโปรเทค7 วันด้วยสำหรับฝ่ายที่แพ้
ได้ครับแต่เขาก็มีบอกแล้วถ้าเกิดเรามาหาเรื่องพี่พี่ก็ไอ้นี่นะพี่ก็ต้องไม่ยอมนะ
เราปกติพวกผมไม่ได้หาเรื่องใครแล้วพี่
ไม่ได้โถ
นี่เหมือนรู้
ทำอะไรรู้อยู่
เออจบเลยเฮียผมเสียเวลา
เราตอนเขตกับเราตอนนี้คนละแบบเลยนะ
ก็ถ้าจบเรื่องนี้ก็แต่หนูบอกคุยกับคนในแก๊งก็ได้ค่ะว่าจะแยกกันอยู่เลยดีกว่า
ยุบเลยครับ
ไม่ค่ะหมายถึงว่าฝั่งหนูกับฝั่งพี่ แยกกันอยู่เลยดีกว่า
มันแยกกันอยู่ยังไงอ่ะสุดท้ายเราก็ มีปัญหาอีกอ่ะมันพี่ก็ไม่ได้อยากมีปัญหาหรอก
เฮียก็บอกเขาว่าถ้าจบแล้วก็อย่าหาเรื่องอย่ามาหาเรื่อง
แล้วปัญหาคือเรามาแล้วก็ คนพี่ก็บอกว่าคนพี่โดนอุ้มอ่ะเราก็พี่ก็ไม่รู้ว่าเรายังไงอ่ะเดี๋ยวเราบอกเราเนี่ยเราไม่อยากมีเรื่องอะเราก็อุ้มคนพี่เหมือนกันอ่ะมันก็อยากมีเหมือนกันทั้งคู่หรือเปล่า
มีดกู แต่ว่าพวกผมก็โดนหายไป2 คนนะครับพี่ชาย
ใช่มันเป็นมีด
เอ้าไม่หมายถึงตอนที่พี่ยังไม่ได้อุ้มเองดิพี่ยังไม่ได้อุ้มเองเองก็เปิดอุ้มพี่เองก็เปิดอุ้มพี่เหมือนกันถูกปะล่ะ
ฝั่งหนูน่าจะโดนก่อนนะคะ
ใช่เวลาก็ซัน ก็ซันก็โดนเหมือนกันถูกปะล่ะตอนแรกที่เองอุ้มมาซันกับใครที่โดนที่บอกว่าโดนอ่ะ
ผม
เออเราก็เปิดเราก็อุ้มเหมือนกันถูกปะล่ะเราก็แปลว่าเราก็พร้อมเหมือนกันถูกปะล่ะ
แต่ที่หายกูคนแรก
ก็เราเปิดหัวมานี่นา
ไม่แต่ว่าฝั่งหนูเป็นคนโดนอุ้มก่อนนะคะ เพราะว่าวันอย่างของวันของปีเตอร์อ่ะคือมันเมื่อวานป่ะคะแต่ว่าวันที่เพื่อนหนูโดนอุ้มมันเมื่อวันก่อนนู้นเลยนะคะคือฝั่งหนูเป็นคนโดนอุ้มก่อนอะ
จะไปคุยเรื่องอดีตทำไม จบตรงนี้ก็คือจบ สรุปจะจบใช่ไหมครับ
ครับ
จบค่ะจบ
ค่ะถ้าจบก็ตามไปนี่เลย
ค่ะ ก็มียอดเงินจำนวนพร้อมจ่ายวันไหนคะหรือว่าพร้อมตอนนี้เลย
เดี๋ยวจ่ายเลยก็ได้ครับ
ใครเป็นผู้รับเงินคะ ส่วนวอตคอยนี้ต้องไปเอาที่ตู้ไหมคะ
มันใส่ไม่ได้เจ๊ใส่ได้แค่ในตัว
โอเค
วอตคอยเดี๋ยวเอามาให้ได้ไหมครับ
ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
แล้วก็รอวอตคอยพร้อมแล้วก็ค่อยมาจ่ายทีเดียวแล้วกันครับเพราะว่าอย่างนั้นก็ตีไปก่อนนะรอ
มีอะไร5 เหรียญเนาะ
มี
30
30ครับ
อ๋อไม่พอ
ไม่ก็เดี๋ยวตีไปก่อนรอก็ได้ครับถ้างั้นนะเพราะว่ามันยังไม่ครบอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะรอยังไงอ่ะ
หมดแล้ว
เรื่องมือเหรอ
รู้ไปหมดนี่วิปเปอร์นะ นี่วิปเปอร์นะ โอ้ย
เดตอสเหรอเมื่อกี้
เอานูเอานู
เหมือนแบบว่า
เดตอสเหรอเมื่อกี้
แม่งมีคน
เจตอน
ไอ้ตอส
ครับพี่
เออแค่นั้นแหละ อยากรู้ว่าใช่มึงหรือเปล่า
สัตว์เด้
ทองแดง อยู่ปะ มีวอตคอยเท่าไหร่อ่ะ
แม่มีคน
ทองแดงนี่เป็นหมอ
เดี๋ยวมาให้หน่อยดิฮะ
เออหมอเก่าหมอเก่า
เดี๋ยว
น่าจะออกแล้วค่ะบัง
เขาต่อยกันเมื่อยมือ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ซันไปเอาฟ้าแดงกับเอลิก่อนดิตอนเนี้ยไป ว่างๆซัน
แล้วแต่รอแป๊บนึงครับ
ซันได้อยู่เปล่า ซัน
ได้
ซัน สวยเฮีย
ไปเจ๊สรุป
ก็300,000นะคะไว้คอย50ก็ อันนี้ทางร้านDooWhiteเขาจะขอเสนอตีก่อน จนกว่าจะได้ของครบถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเหรียญเอามาให้ครับ
กำลังมาใช่ไหม
ใช่ครับ
กำลังมา
จบ
เขาบอกเขาจบเลยเขาจบเลย
รอบแรก
เขาจบเลย
รอบแรกกำลังจบไปละ
ไม่เป็นไรจบก็คือจบจบก็คือจบ
ถ้างั้นแบบนี้มีใครที่เป็นตัวกลางในการติดต่อของอะไรเงี้ยเราแจ้งให้สภาทราบได้ไหมคะว่า ได้รับเงินแล้วหรือว่ายัง
ไม่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ดีกว่าไหมเขาบอกจะจ่ายเลยนี่ครับ
จ่ายเลยไหม ล่ะ จ่ายไปเลยสิ
อ๋อโอเคค่ะงั้นรอตรงนี้เนาะ
นี่จบนี่แล้วเราไปไหนต่อ
หนาวเหงา
จบนี่พี่งัดร้านอีโจ๊ก
ลองคอปเปอร์
กูว่างแล้ว
ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะ
อ่ะเราบอกวันอาทิตย์ไม่อยู่
เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ไง
อันนี้เมื่อกี้ทางด้านของ Over บอกว่ามาเหลือกันแค่นี้บิลลี่ลูกคุณแพงเหลือกันแค่นี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้โทรหาคือคุณทองแดงเขาทำงานให้อยู่เหรอคะ
ใช่ครับทองแดงเป็นคนในแก๊งครับ
อ๋อไม่คือหมายถึงว่าทองแดงก็คือไม่ได้มาตรงนี้ด้วยกันไม่สะดวกมาอ๋อค่ะ
ไม่ที่มันเหม่อตอนนั้นมึงยังไม่มาใช่ไหมตอนที่มึงมา
กูเลยไม่รอเลย
อ๋อก็คือเหม่อตอนเรียกตอนนี้กลับมาพอดีอ๋อโอเคค่ะเข้าใจได้อ๋อโอเคค่ะ
เจ๊สีง่วงไหมเนี่ย
เดนยาเดนพี่ขอลงของขึ้นเดี๋ยวสักมาสักมา
หนูลูก
ลิงลมมาเหรอ
ดินลงลูก
เมื่อกี้เกือบขึ้นผมสั่งอินซีดัดฟันมาเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เชี่ยลายเท่ด้วยสัตว์
แม่งใส่เหรียญไงวะเฮีย
กูกระสอบลักน้ำ
แล้วมันใส่ลีนยังไงอะใส่ลีนยังไงอะ
ขึ้นตลอดเลย
ส่วนใหญ่ก็กินไม่ค่อยถอดลีนน้องใส่แล้วคือใส่เลย
ว่า
ปวดฟันแย่เลย
งำ
ก็อยากจบแล้วอะแจ็คมึงเข้าใจเปล่า
เฮ้ยไอจอน
อยาก
จบเหอะจะ
ว่า
อยากโคตรอยาก
เจอที่ฟาร์มแล้วเพื่อน
เสียเวลาไอ้เชี่ยกูบอกให้แต่จะถามว่าเสียดายมีดไหมก็เสียดายเสียใจปะ
ของทำใช้เสียใจไหมวะ
แต่เซ็งตรงที่แบบว่าไม่ได้ตีเยอะใช่ไหม
มีดหายกูไม่ว่า แม่งไม่ได้แทงคืนนี่ดิประเด็นเลย
แทงกูก็ได้นะเว้ยเพื่อนถ้าให้มึงสบายใจ
เอาดิ
ไม่
เอาเลย
หันให้ละ
เอาเลยเลยเวงมาละ
งั้นคืนนี้มึงก็หนีเมียงมาแค่นั้นแหละอยู่กู
หันหลังให้แล้วได้ไงหันหลังให้แล้วได้ไงหันหลังให้
เบื่อนักแหละพวกทรงคนดีน่ะ
โถ่ไอ้เหี้ย
ทำตัวเป็นขี้มืดเลยสัตว์
คงคนใช่ได้
ถึงแล้ว
แล้วมันมาผมได้ไง
บอสคือบอสเพื่อน
บอสมืด
กูบอกให้มึงอย่าคิดนะว่ากูไม่รู้ความลับมึงอะว่ามึงเป็นพ่อมิเกลอะไอ้มืดมัว
ไม่ใช่ผมครับ
มึงจะหลอกใครก็หลอกได้มึงหลอกกูไม่ได้หรอกบอกให้เลย
ใช่ ชื่อนี้มันแอบแฝงไงมืดมัว
พอพี่เกียร์นามสกุลมั่วไม่ใช่มัว เกียร์มั่ว แต่มืดอะมัวแน่นอน
เกียร์มั่วจริงไม่เสียง
เออนามสกุลพี่เกียร์จริงๆเกียร์มั่ว
เบม
สรุปจบจริงป่ะครับเนี่ยนะแล้วเนี่ย
กุญแจได้ยังพี่ขอสบาย
ได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
หรือแปลว่าเรายังไม่อยากจบอะครับ เรายืดเวลาอย่างนี้ไม่จบก็ได้นะไม่เป็นไรไม่จบก็ได้
พี่เฉินรอได้ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมเราซิ่งอ่ะพี่บอกแล้วเราซิ่ง
ซิ่งรถครับ
เออ
ไม่เอาไม่จบแล้วไม่จบก็ได้ไม่จบก็ได้มันไม่จบก็ได้ถ้าเราซิ่งอ่ะก็ไปตามนั้นก็ไม่เป็นไรก็งั้นก็ผมยังไม่จบก็ได้สภาเขาซิ่งอ่ะพูดเขาซิ่งอ่ะ
ซิ่งแล้วครับ
แม่งล้อหลอกผมบอกแค่นี้
ไอ้
ไม่เอายังไม่จบก็ได้ครับเขาซิ่งอ่ะ
เมื่อกี้มันกวนตีนอะมันบอกว่าซิ่งอ่ะ
พูดเขาซิ่ง
ใครคะใครพูดคะ
คนเราพูดอ่ะคนใน Over เราพูดอ่ะบอกว่าเราพูดเราซิ่งอ่ะ
หมายถึงเอารถมาครับซิ่งรถมาเอาเหรียญมาให้
โหไม่ใช่แล้วเราพูดเราซิ่งเลยอ่ะ
ถูกมันล้อหลอก
อะไรไอพรแค่ใส่ล้ออาก้อน
ไม่จบ
ทำล้อคาร์บอน
บอกเขาซิ่ง
ซิ่งรถก็ได้ค่ะ
ไม่เมื่อกี้มันล้อหลอกใช่ไหม
ยังไม่จบไหมอ่ะเขาพูดเขาซิ่งอ่ะ
แม่งบอกว่าแม่งซิ่ง
เขากิ้งหรือเปล่าเมื่อกี้เขาซิ่งอะไรกิ้ง
เนี่ยเขาพูดเขาซิ่งอ่ะ
งั้น
อย่างนี้ไม่จบไหมเขาพูดเขาซิ่งอ่ะ
เออมันไม่จำเป็นอ่ะมันอยู่ที่การเจรจากัน
มีต่อได้ดิ
ครับผม
ที่กูคิดไว้อ่ะเหี้ยเหมือนกันอันนี้เหี้ยเลยอ่ะ
ถ้ายอมแพ้ก็เนี่ยค่ะคือถ้าเขามาเจรจาแล้วถ้าเรา
มันมาหาเรื่องเราก็
คุณบอกว่ายอมแล้วฝั่งนู้นก็โอเคก็คือจบแต่ถ้ามันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ยอมอ่ะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน
คนเร็วๆ
พอที่จะหยุดได้ไหม
คนเร็วๆเพื่อน
อันเนี้ย
เทนระยำ
ประเมินแล้วคือมัน
คนดีไม่มีที่อยู่หรอก
สภาก็เลยตัดอะไรไม่ได้
กฎใหม่แม่งเกิดขึ้นเพราะเราเชื่อไหม
อะไรนะหมายถึง
เจรยำทำไปก่อนเหมือนเดิม
ก็คือของหายไงของหาย
เอาเหรอบอกแล้วให้ห่มหัว
อ้าวจะเป็นคนจริงไหมเนี่ย
มันแลบจะดูตรงที่ว่าต่างคนต่างหายอะค่ะเราจะดูเจตนาเราไม่ดูจำนวน
โอ้ยทำก็ทำหายเหมือนกันนะแต่ไม่โอเคอ่ะ
เราเป็นกลางแล้ว
ค่ะอย่างที่สภาบอกอะสภาไม่ดูจำนวนเราดูเจตนาแล้วก็อีกอย่าง
ไม่และไอพรติดใจไก่ตอสด้วยบอกก่อนไม่จบหรอกงั้น
ไอพร
ใช่
ใจเรื่องของเหรอใจเรื่องของ
ก็เนี่ยอย่างที่เราบอกก็คือมันต้องเจรจากันให้ลงตัวทั้งสองฝ่าย
ไอพรเล่นลุยจอนอยู่ตอนนี้
ผมก็ติดใจ
ไม่เราลอง
ใครวะ
เจรจากับเขาดู
เฮียอะไรเกงลายสกอตไอสัตว์จำได้เคยมันมั่วเด็กกูเดี๋ยวก่อน
ซึ่งทีเนี้ยถ้าเข้ามาในรูปแบบสภาก็คือต้องโมจบแล้วก็คือจะวัดผลจาก
คุยได้นะถ้าอยากจบไปเลยอ่ะคุยได้นะคุยแยกได้นะจบไปเลยได้นะ
โดนเล่นแน่นั่นแหละ
พูดลอยๆนะคุยได้นะแบบว่าอยากจบไปเลยอย่างเงี้ยก็คุยแยกกันได้นะหน้าสภาอะไรอย่างเงี้ยคุยได้หมดเลยครับ
สวัสดีพ่อตาสวัสดีพ่อตาครับ
คุยกับสภามันไม่ได้อะไรอ่ะดีอย่างเงี้ย
ใช่
นี่บอกลอยๆนะนี่บอกลอยๆนะ
ตอนนี้เป็นคน
ไอ้เหี้ยนะ
เออสัตว์โกตอแหล
ไม่ร้ายจริง
กูถามว่าอยู่
เผื่ออยากจบไปเลยคุยกันนอกสภาได้ครับ
เออตอนนั้นมากับเด็ก
ทุกอย่างมันต่อรองได้แหละอยู่ที่ต่อรองหรือเปล่าไปถามสภามันไม่ได้เรื่องเด้อ
ไม่เนี่ยก็เจรจาไปเลยค่ะ และเราเป็นคนกลางให้อยู่แล้ว ถ้าสมมุติเขาไม่ยอมแล้วก็เจรจาว่าจะเอายังไงต่อ
ไม่อันนี้คือไงครับพี่เฉินคือไม่เอาเหรอครับ ที่ผมเอาวอตคอยกับเงิน300,000มาให้
ก็เมื่อกี้มึงพูดกวนตีนอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้เราบอกเราซิ่งอ่ะ
ผมบอกเพื่อนผมซิ่งรถมา
หมายถึงว่าทองแดง
ทุกคนได้ยินมั้ครับ
กำลัง
ใช่
ขับรถครับขับรถซิ่งมา
ใช่ครับ
มาให้
เออ
แล้วเราก็หมางกันอยู่ดีเราบอกว่าเพื่อนผมซิ่งเฮ้ยเอ้าเฮ้ยไม่พูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าทองแดงกำลังซิ่งรถมา
ไม่ก็ได้ยินว่าซิ่งเฉยๆเมื่อกี้
เออแกพี่ก็คุยกันก็เลยงงเอ้าไม่อยู่ดีพูดเงี้ยบอกเฮ้ยเราซิ่งเราซิ่งก็เลยตกใจ
หนูก็เลยบอกอะค่ะว่าแบบว่าเพื่อนหนูบอกว่าแบบทองแดงกำลังซิ่งรถมาไม่ได้บอกว่าแบบว่าเออซิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าทองแดง
ไม่รู้
คนยอมจริง
เมื่อกี้เจสีก็ได้ยินแล้วเจสีก็พูดได้ฟังอยู่นะครับ
รับรองว่าซิ่งเหรอ
ดูเจตนาเออก็อยู่ดีรับรองว่าซิ่งใครรู้อ่ะ
รับรอง
เข้าใจเออไม่เฉยก็เพิ่งคุยกันเองเว้ยพวกนี้เขาซิ่งก็เลยเอาเดียว
หนูไม่อยากให้รอนานไงคือแบบว่าไม่อยากให้รอนานก็เลยแบบว่ากำลังแบบว่ารีบๆ
บอกขับรถมาจบ
เออเราเดียวพูดรับรองว่าซิ่งพี่เอ้าเฮ้ยไม่พูดเงี้ย
ไม่ผมก็บอกพี่เฉินไปแล้วไงพี่เฉินบอกว่าเมื่อไหร่จะมางั้นไม่จบนะอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยบอกว่ารอแป๊บนึงครับเพื่อนผมกำลังซิ่งรถมา
ไม่แล้วคือเจตนาเราพี่ไม่รู้เราแย่พี่เปล่าเราบอกเฮ้ยเพื่อนผมซิ่งพี่เฮ้ยเอ้า
ไม่ได้แย่ครับถ้าพูดไม่เข้าหูก็ขอโทษด้วยครับ
ใช่คือถ้า
ไม่เอาไม่ต้อง
แล้วก็อันนี้ขับรถแล้วหลอกด้วยไม่คิดว่าเป็นเรื่องนั้น
พี่เฉินเอามือทาบอกเลยอ่ะ
เบาลูก
อยู่คนเดียวยังกระแทงกูเลยเมื่อกี้
อ่ะงั้นอันนี้เตรียมเหรียญมาแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยหรือยังไอเฉินกันเนี่ยค่ะขอเงินแล้วก็ของเขาพร้อมแล้วจะจบเลยไหม ตามที่ตกลงไว้เมื่อกี้
ได้กลับไปร้านแล้วไอ้เฮีย
ได้ครับได้เพราะเขานี่คือเขาจะไม่ซิ่งใส่ผมอีกถูกไหม
ก็คืออันนี้เล็บแจ้งก่อนนะคะ ก็คือตั้งแต่จ่ายเงินกันก็คือ story นี้ต้องจบนะคะ ก็คือส่วนโอเวอร์เนี่ย จะได้รับการ protect จากสภาเนี่ย7 วัน ก็คือถ้าสมมุติว่า ถ้ามันเกิดคำพูดยั่วยุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จาก
คืออันนี้เราก็ต้องรับสภาพลองรับสภาพ
ขอจบ
นี่ถ้าเขามาเจอเขามาพูดกับผมว่าเฮ้ยซิ่งเปล่าซิ่งเปล่าอย่างนี้คือผมถือว่าเขาหาเรื่องผมอีกรอบนะ
อ่าค่ะ
ไม่ท้าพี่แข่งรถหรอกโถขับโซนิกจะหมกลูกเวฟบ้าเปล่า
ครับโอเคงั้น
ว่า
ส่งมอบได้เลยค่ะโอเวอร์
ให้ใครคะ
ให้
นี่ครับ
ให้อาเฉินเลยค่ะ
อาเฉินเลยค่ะ เชิญอาเฉินเลยค่ะ
379ครับ379ครับ
แล้วก็ถ้าแบบพวกหนูทำอะไรให้ไม่พอใจขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย
ไม่เคยโกรธหนูเลยลูกเอ้ย
ใช่พี่ไม่เคย
ให้ครบเปล่าเฮีย
เลยนะ
ให้ครบเปล่า
จริง
ขอโทษด้วยนะครับ
เขาให้ครบเปล่าเฮีย
ไม่ครบ
ฮะ
ครบแล้วให้ไปแล้วครับ
หนูให้บอลไฟไป50
อ๋อขอโทษครับ
แล้วก็ถามพี่ครบเปล่าแค่นั้นอ่ะ
พี่ไม่เคยโกรธฮารุเลยนะ
พี่ไม่ครบพี่ครบเองนะ
อืม
ใครพูดอะไรอ่ะ
ด่าพ่อคุณดีกว่า
อุ้ย
พรุ่งนี้เออด่าพ่อผมดีกว่า
หนู
รู้สึกจะรู้สึกเจ็บน้อยกว่าเลยอ่ะ
มีข่าวปะ
ไม่มีเลย
ไอ้บิลลี่เลยตอนหน้าเมียในนี่ขนาดตอนหน้าเมีย
เดี๋ยวเอาหรอเดี๋ยวเอาหรอ
ไหนอะรับหลังขนาดไหน
โอ้โหไม่มีครับแล้วหลังไม่มีครับ
ต่อหน้า
แล้วหลังไม่อยู่นะครับแล้วหลังไม่อยู่นะ
ฝากตังค์พี่ตรงเคาน์เตอร์นู้นน่ะ
เดี๋ยวฝากตังค์ไป
เนี่ยโหดร้ายเลย
เลขอะไรตอนน้องนี่
อันนี้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ ว่าจบทั้งสองฝ่าย
โอเค จบแล้วครับ
946ครับพี่
626
ครับแยกย้ายใช้ชีวิตได้เลยครับ
แยกย้ายใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุขเลยค่ะ
มึงไปไหนมึงขับอะไรมึงล้อเลียนเหรอเอามาแสนดิ
บทอะไรสโน
อันนี้ส่วนตัว
สโนบทอะไร
วะ
เนี่ย
อะไรกัน
บทอะไร
อ่ะสรุ
ถ้าเกิดแสนหนึ่งมันลดมันเยอะไปอ่ะถ้ามันเยอะไปอ่ะพี่ลดให้เอา2,000เอา2,000พอทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ตอนมันไม่มีเงินพี่ไปเรียก
อ่าแหม่ป้าสั้นเดี๋ยวไปเอาของไอ้
ไปเจอที่บ้านเถอะ
ครับ